สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ BallbinTH นะครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมบอลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางการบินนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรื่องราวในวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะถามทุกคนว่าทุกคนเคยท้าให้คนอื่นทำอะไรกันบ้างไหมครับ อย่างตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็อาจจะท้าเพื่อนให้ทำอะไรตลกๆ หรือว่ากินอะไรแปลกๆ พอโตขึ้นมาหน่อยอาจจะท้าให้เพื่อนไปขอเบอร์สาวโต๊ะข้างๆ หรือว่าอาจจะให้ทำอะไรหน้าขายหน้า ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ท้ากันเพื่อความสนุกสนาน หรือว่าเป็นความบันเทิงในกลุ่มเพื่อนซะมากกว่าถูกไหมครับ หรือการท้าอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นการท้าดวลของเหล่าบรรดาผู้นำหรือพรรคการเมืองต่างๆ ที่แข่งขันกันเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เป็นผู้ชนะ หรือว่าอาจจะเป็นการท้าดวลกันระหว่างนักกีฬาว่าใครคือผู้ที่เก่งที่สุด แต่ผมก็คิดว่าคงจะไม่มีใครที่จะมาท้าเพื่อนให้ทำอะไร โดยที่มีชีวิตของคนอื่นเป็นเดิมพันถูกไหมครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ มันคือการท้ากันที่ทำให้ชีวิตของคนหลาย ๆ คนต้องมาจบลงอย่างน่าเศร้า เรื่องราวของเที่ยวบินมรณะที่เกิดจากการเล่นสนุกของคนแค่ไม่กี่คน เรื่องราวของคนที่มั่นใจมากเกินไป จนขาดความยั้งคิด ทั้งหมดก็คือเรื่องราวของอุบัติเหตุในวันนี้ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อม ๆ กันได้ใน อี พี นี้เลยครับ อุบัติเหตุทางการบินที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าแปดหก บนเครื่องบินของสายการบิน Aeroflot ซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติของประเทศรัสเซีย หรือว่าในตอนนั้นก็คือยังเป็นสหภาพโซเวียตอยู่นะครับ เที่ยวบินนี้จะออกเดินทางจากเมืองสเวียเลอร์ลอฟส์ไปแวะพักที่เมืองคุยบูเชฟก่อน แล้วค่อยเดินทางไปยังจุดหมายปลายทาง นั่นก็คือเมืองกรอสนี แต่เมืองสเวียเลอร์ลอฟส์ในปัจจุบันคือเมืองเยคาเทรินเบิร์ก ซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้นะครับ แต่ว่าเมืองนี้เนี่ยมีความสำคัญก็คือเมืองนี้เป็นสถานที่ที่จักรพรรดิองค์สุดท้ายของจักรวรรดิรัสเซีย นั่นก็คือพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง และครอบครัวถูกกองทัพบอลเชวิกประหารชีวิต เป็นการสิ้นสุดระบอบการปกครองของราชวงศ์โรมานอฟที่ยาวนานกว่า สามร้อย ปี แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ครับ จุดหมายปลายทางของเที่ยวบินในวันนี้อย่างที่ผมเล่าไปนะครับว่าคือเมืองกรอสนี เมืองหลวงของรัฐเชเชน ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศรัสเซีย แต่ว่าเที่ยวบินนี้เดินทางไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางครับ เพราะว่าอุบัติเหตุในวันนี้เกิดขึ้นในเที่ยวบินขาแรกตอนที่เครื่องมาลงจอดที่สนามบินควีบูเชฟ ซึ่งในปัจจุบันมีชื่อว่าเมืองซามารา เมืองนี้นะครับเป็นเมืองเศรษฐกิจขนาดใหญ่ทางทิศตะวันตกของประเทศรัสเซีย และเป็นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมมากมาย โดยเฉพาะโรงงานผลิตอุปกรณ์ก่อสร้าง ชิ้นส่วนอากาศยาน และอุตสาหกรรมการสำรวจอวกาศ พูดง่ายๆว่าชิ้นส่วนเครื่องบิน ยานอวกาศ จรวด และดาวเทียมของรัสเซีย ส่วนมากถูกผลิตขึ้นที่เมืองนี้ครับ เที่ยวบินที่เกิดเหตุในวันนั้นนะครับ เป็นเที่ยวบิน Aeroflot เที่ยวบินที่ หก ห้าศูนย์สอง โดยจะใช้เครื่องบินแบบ Tupolev ที ยู หนึ่งสามสี่ เอ ที่ถูกส่งตรงมาจากโรงงาน Tupolev ให้กับสายการบิน Aeroflot ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า โดยมีรหัสเครื่องคือ ซี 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 พี หกห้าเจ็ดหกหก ซึ่ง Tupolev ที ยู หนึ่งสามสี่ เนี่ยเป็นเครื่องบิน สอง เครื่องยนต์ลำตัวแคบที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในสหภาพโซเวียตและยุโรปตะวันออก Tupolev ที ยู หนึ่งสามสี่ ขึ้นบินครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกสาม และเป็นเครื่องบินรุ่นแรกของสหภาพโซเวียตเลยนะครับ ที่ได้รับการรับรองจาก ไอ เค โอ หรือว่า International Civil Aviation Organization ในเรื่องของความปลอดภัย ทำให้สายการบิน Aeroflot สามารถใช้เครื่องบินรุ่นนี้บินเข้าน่านฟ้ายุโรปและเอเชียได้ และก็สามารถขายเครื่องบินรุ่นนี้ให้กับสายการบินต่างชาติได้ Tupolev ที ยู หนึ่งสามสี่ นะครับ ถูกผลิตขึ้นทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบสี่ ลำ แล้วก็เข้าประจำการกับหลากหลายสายการบินต่างๆทั่วโลก โดยมีประวัติความปลอดภัยที่ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับเครื่องบินจากสหภาพโซเวียตรุ่นอื่นๆ และทางสายการบิน Aeroflot เพิ่งจะทำการปลดประจำการเครื่องบินรุ่นนี้ไปในปี สองพันแปด ส่วนเที่ยวบินขนส่งผู้โดยสารเที่ยวบินสุดท้ายของเครื่องบินรุ่นนี้นะครับ เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า หรือก็คือประมาณ สี่ ปีก่อนนี้เองครับ Aeroflot เที่ยวบินที่ หกห้าศูนย์สอง ในวันนั้น เดินทางจากสนามบินเมืองเยคาเทรินเบิร์กไปยังสนามบินครูมอชของเมืองซามาราใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที บนเครื่องนะครับประกอบไปด้วยผู้โดยสารทั้งหมด แปดสิบเจ็ด คน และลูกเรืออีก เจ็ด คน ซึ่งประกอบไปด้วยนักบิน สอง คน ผู้นำทาง หนึ่ง คน วิศวกรประจำเครื่อง หนึ่ง คน และพนักงานต้อนรับอีก สาม คน รวมทั้งหมดในเครื่องนะครับเป็น เก้าสิบสี่ คน ก่อนอื่นเลยผมต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่ผมนำมาเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า มันเป็นเหตุการณ์ก่อนที่สหภาพโซเวียตจะล่มสลายลง ดังนั้นข้อมูลต่างๆเนี่ยมันถูกเก็บไว้เป็นความลับ โดยที่แม้แต่คนรัสเซียเองเนี่ยก็อาจจะยังไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำ อุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับเพิ่งได้รับการเปิดเผยเมื่อตอนที่สหภาพโซเวียตล่มสลายลงเมื่อไม่นานมานี้เอง และข้อมูลส่วนมากเนี่ยก็เป็นภาษารัสเซียด้วย รายละเอียดเนี่ยก็จะมีไม่ค่อยมากเท่ากับเคสอุบัติเหตุทางการบินของทางฝั่งโซนอเมริกาหรือว่าทางโซนยุโรปนะครับ เรามาต่อกันนะครับ ขั้นตอนการเตรียมเครื่องของเที่ยวบินนี้ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ อากาศในวันนั้นสดใสเหมาะแก่การทำการบิน ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาทีตามเวลาท้องถิ่น เครื่องก็ take off จากสนามบินเยคาเทรินเบิร์กมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เพื่อเดินทางไปยังเมืองซามาราไม่นานเครื่องก็ไต่ระดับขึ้นมาจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงของการ cruise หรือว่าการบินระดับในช่วงนี้นะครับงานต่างๆในห้องนักบินก็จะลดลงทำให้บรรยากาศในห้องนักบินค่อนข้างผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็เต็มไปด้วยความคลึกครื้น นักบินทั้งสองคนก็คุยสัพเพเหระไปมาจนในที่สุดบทสนทนาก็วกเข้ามาสู่เรื่องของการบิน มีการคุยโวโอ้อวดกันระหว่างกัปตันกับนักบินผู้ช่วยนะครับว่าใครเป็นนักบินที่ดีกว่ากัน จากการคุยโวไปคุยโวมา มันก็เริ่มเป็นการเถียงกันไปมา ตอนนี้เสียงในห้องนักบินก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งผู้โดยสารบางคนเขารายงานว่าเขาได้ยินเสียงคนเถียงกันดังออกมาจากห้องนักบินเลยทีเดียวครับ เครื่องบินก็บินตามเส้นทางไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาที่เครื่องบินจะต้องลดระดับลง กัปตันได้บอกกับนักบินผู้ช่วยว่าคุณเชื่อไหมผมมั่นใจว่าผมสามารถเอาเครื่องมาลงจอดได้ โดยที่มองไม่เห็นอะไรภายนอกเลย หรือพูดง่ายๆนะครับ ก็คือกัปตันจะลงจอดโดยใช้แค่เครื่องวัดประกอบการบินเท่านั้น โดยนักบินผู้ช่วยจะดึงม่านมาปิดกระจกทั้งสองฝั่งเอาไว้ ซึ่งมันก็จะทำให้กัปตันไม่สามารถเห็นสภาพแวดล้อมภายนอกได้ ไม่ต่างอะไรกับเขากำลังตาบอด แล้วก็ต้องอาศัยเครื่องมือแล้วก็มาตรวัดต่างๆตรงหน้าของเขาในการนำเครื่องบินมาลงจอดเท่านั้น จริงๆแล้วผมขออธิบายนิดนึงนะครับว่าโดยปกติเวลาเราทำการบิน นักบินจะถูกสอนให้เชื่อในเครื่องวัดประกอบการบิน หรือว่า instrument เป็นหลักอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดความสูง เครื่องวัดความเร็ว เครื่องที่บอกท่าทางการบินต่างๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในหลายสถานการณ์ตาของคนเราอ่ะอาจจะสามารถถูกสภาพอากาศ เส้นขอบฟ้า หรือแม้แต่ความรู้สึกหลอกเอาได้ครับ สิ่งที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเคยทำให้เกิดอุบัติเหตุมาแล้วทั้งนั้น ไว้ถ้ามีโอกาสผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ในปัจจุบันนักบินก็สามารถใช้เพียงแค่เครื่องวัดประกอบการบินในการทำการลงจอดได้ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Automatic Landing ครับ มันก็คือการให้เครื่องเนี่ยมันลงจอดด้วยตัวเองแบบอัตโนมัติ ซึ่งนักบินจะใช้ระบบนี้ก็ต่อเมื่อมันจำเป็นเท่านั้น เช่นทัศนวิสัยบริเวณสนามบินมีค่าต่ำมากเกินกว่าที่สายตามนุษย์จะทำการลงจอดได้ หรือว่าอาจจะเป็นการลงจอดในสภาพอากาศที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าการลงจอดทุกครั้งนักบิน เอ อาร์ เอ อาร์ จะทำ Automatic Landing ได้นะครับ อย่างแรกเลยนักบินจะต้องถูกฝึกมาก่อน โดยมีขั้นตอนต่างๆ แล้วก็การตรวจเช็คหลายๆจุด อย่างที่สองก็คือเครื่องบินก็จะต้องได้รับการรับรองหรือว่า Certify ว่าสามารถทำการลงจอดแบบ Automatic Landing ได้ ซึ่งเครื่องบิน ที ยู หนึ่งสามสี่ ลำนี้สามารถทำได้ครับ อย่างที่สามก็คือสนามบินจะต้องมีระบบการลงจอดที่สามารถรองรับการทำ Automatic Landing ได้ นั่นก็คือระบบ ไอ แอล เอส หรือว่า Instrument Landing System แต่ว่ามันจะต้องเป็น แคท ทู หรือว่า แคท ทรี เท่านั้น ผมเคยอธิบายเรื่องของ ไอ แอล เอส ไปใน อี พี ของ Suriname Airways ไปแล้วนะครับ เอาง่ายๆก็คือ ไอ แอล เอส คือระบบระบบหนึ่งที่ช่วยพาเครื่องบิน มาลงจอดที่รันเวย์ได้ ระบบนี้นะครับจะมีการส่งสัญญาณวิทยุออกมา ทั้งแกนนอนที่เรียกว่า localizer แล้วก็แกนตั้งที่เรียกว่า glide slope เวลาเราบิน เครื่องบินก็จะจับสัญญาณวิทยุตัวนี้ แล้วก็บินตามสัญญาณมาลงจอดที่รันเวย์ได้อย่างแม่นยำครับ ส่วนคำว่า cat เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า category ซึ่งผมไม่ขออธิบายตรงนี้เยอะนะครับ สรุปง่ายๆก็คือระบบ ไอ แอล เอส Cat ทู และ Cat ทรี เนี่ยเขามีการออกแบบมาเพื่อให้รองรับการทำ Automatic Landing ได้นั่นเองครับ หลักการของการทำ Automatic Landing ก็คืออุปกรณ์บนเครื่องจะต้องทำงานร่วมกับอุปกรณ์ภาคพื้นในการนำทางเครื่องมาที่รันเวย์พร้อมทั้งกะระยะการลดระดับความสูงต่างๆ ไปจนถึงการควบคุมท่าทางการบินของเครื่อง ให้สามารถมาลงจอดได้อย่างปลอดภัย โดยทุกอย่างจะถูกควบคุมโดยระบบ Autopilot นักบินจะมีหน้าที่ในการนำทางเครื่องบินให้สามารถบินเข้ามารับสัญญาณ Localizer และ Glide Slope ให้ได้ หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้ระบบ Autopilot ทำหน้าที่บินเกาะสัญญาณ Localizer และ Glide Slope ลงไปที่รันเวย์ คือถ้าดูจากภาพนะครับ เห็นข้าวหลามตัดสีม่วงไหมครับ ข้าวหลามตัดสีม่วงแนวตั้ง จะเป็นแนวสัญญาณของ Glide Slope ส่วนข้าวหลามตัดสีม่วงแนวนอน จะเป็นแนวสัญญาณของ Localizer ซึ่งถ้ามันอยู่ตรงเส้นขีดกลางสีเหลืองแบบนี้เนี่ย แสดงว่าตอนนี้เครื่องบินบิน auto ตามแนวร่อนได้อย่างถูกต้อง นักบินก็มีหน้าที่คอยมอนิเตอร์การทำงานของเครื่องบินครับว่าเครื่องบินบินไปตามที่ควรจะเป็นหรือเปล่า และนักบินจะเข้าไปยุ่งเฉพาะตอนที่ระบบมันทำงานผิดปกติเท่านั้น แต่ในวันนั้นนะครับ ระบบการลงจอดของสนามบินคูรูมอชที่เมืองซามาราไม่สามารถรองรับการลงจอดด้วยวิธีแบบ Automatic Landing ได้ เพราะว่าระบบ ไอ แอล เอส มันใช้งานไม่ได้ ดังนั้นนักบินห้ามทำการลงจอดโดยใช้เครื่องวัดประกอบการบินเพียงอย่างเดียว โดยเด็ดขาด นอกจากนั้นนะครับ นักบินผู้ช่วยก็ท้ากัปตันอีกว่า แต่คุณเนี่ยจะต้องลงจอดด้วยตัวของคุณเองนะ นั่นมันหมายความว่าเขาห้ามใช้ระบบ Autopilot หรือว่า Automatic Landing ครับ เขาจะต้องควบคุมเครื่องด้วยตัวเองแบบ manual แล้วก็อาศัยเครื่องวัดประกอบการบินเพียงอย่างเดียว ซึ่งนอกจากจะผิดกฎหมายแล้ว มันยังถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายเป็นอย่างมาก และตอนนี้พวกเขากำลังเอาชีวิตของผู้โดยสารทุกคนบนเครื่องมาเดิมพันอยู่ ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่น เครื่องก็เริ่มลดระดับลงสู่สนามบิน สภาพอากาศในวันนั้นนะครับ ทัศนวิสัย สิบ กิโลเมตร ลมทิศทาง หนึ่งเจ็ดศูนย์ องศา ความแรง หก นอต ซึ่งถือว่าเป็นสภาพอากาศที่สามารถนำเครื่องบินมาลงจอดได้อย่างสบายๆ การลดระดับลงสู่สนามบินก็เป็นไปตามปกติ เมื่อเครื่องเข้าใกล้สนามบิน ทางหอบังคับการบินได้สั่งให้นักบินทำการลงจอดด้วยวิธีแบบ เอ็น ดี บี Approach ที่รันเวย์ หนึ่งห้า ขออธิบายนิดนึงนะครับว่า เอ็น ดี บี Approach คืออะไร เอ็น ดี บี ย่อมาจาก Non-Directional Beacon ซึ่งมันจะเป็นเสาส่งสัญญาณออกมารอบตัวเอง ส สามร้อยหกสิบ องศา เป็นเครื่องช่วยเดินอากาศสมัยโบราณที่ในปัจจุบันแทบจะไม่มีการใช้งานแล้ว เพราะว่าอุปกรณ์ชนิดนี้ให้ความแม่นยำที่ค่อนข้างต่ำ และการลงจอดแบบนี้นักบินจะมีสัญญาณในแนวนอนที่ส่งออกมาจาก เอ็น ดี บี เท่านั้น ส่วนในแกนตั้งนักบินจะต้องควบคุมเครื่องให้ลดระดับลงตาม guideline ที่อยู่ในชาร์ตสนามบินเอาเอง ซึ่งมันจะเป็นตารางบอกประมาณว่าถ้าถึงระยะ A แล้วเครื่องควรจะต้องอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่ พอบินมาถึงระยะ B เครื่องต้องสูงเท่าไหร่ นักบินก็จะบินลดระดับความสูงให้ตามตารางในชาร์ตสนามบินครับ ในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีที่ความสูง หนึ่งพันสามร้อย ฟุต ม่านบังแดดก็ถูกดึงมาปิดที่หน้าต่างทั้งสองข้างของนักบิน ตอนนี้นะครับ การท้าทายของจริงมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ช่วงเวลาการลดระดับตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อย ฟุตลงมา กล่องดำของเครื่องบินบันทึกได้ว่าเครื่องบินอยู่สูงกว่าตำแหน่งที่ควรจะเป็นตลอดเวลา แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากเกิน limit การลงจอด ดูเหมือนว่าการลงจอดครั้งนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยดี มาจนถึงจุด outer marker นะครับ เครื่องอยู่สูงกว่าความสูงที่ควรจะเป็นประมาณ หนึ่งร้อย ฟุต และที่ middle marker เครื่องอยู่สูงกว่าความสูงที่ควรจะเป็นอยู่ประมาณ ห้าสิบสอง ฟุต โดยมีอัตราลดระดับอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ฟุตต่อนาที มาถึงตอนนี้นะครับ เครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน บันทึกเสียงของวิศวกรประจำเครื่องได้ว่า พวกคุณหยุดเล่นเกมบ้าๆนี้ได้แล้ว มันมีผู้โดยสารอยู่บนเครื่องนะ ซึ่งกัปตันก็ตอบกลับมาแค่ว่าเครื่องบินมันไม่เป็นไรหรอก ผมขออธิบายเรื่อง marker สักหน่อยนะครับ marker เนี่ยมันเป็นจุดที่ตั้งเครื่องส่งสัญญาณวิทยุ โดยมันจะมีอยู่ สาม จุด จุดแรกก็คือ outer marker มันจะอยู่ห่างจากหัวรันเวย์ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง กิโลเมตร จุดที่ สอง จะเป็น middle marker อยู่ห่างจากหัวรันเวย์ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร และจุดสุดท้ายก็คือ inner marker อยู่ห่างจากหัวรันเวย์ตรงจุด minimum descent altitude หรือว่าก็คือความสูงต่ำสุดที่นักบินสามารถบินลงไปได้ถ้าถึงจุดจุดนี้แล้วนะครับ นักบินมองไม่เห็นรันเวย์หรือว่าไม่เห็นไฟรันเวย์ นักบินจะต้องยกเลิกการลงจอด หรือที่เรียกว่า go around ครับ สมัยก่อนนักบินจะนิยมใช้ marker ในการตรวจสอบตำแหน่งของตัวเอง แล้วก็ความสูงของเครื่องที่ควรจะเป็น วิธีการก็คือเมื่อเครื่องบินมาถึง marker จะมีสัญญาณดังขึ้นในห้องนักบิน เพื่อเตือนให้นักบินเช็คความสูงของตัวเองว่าตอนนี้บินอยู่สูงเกินไป หรือว่าต่ำเกินไป ในปัจจุบันนะครับ การใช้งาน marker แทบจะไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าความแม่นยำของระบบต่างๆ มันมีมากขึ้น กลับมาที่เรื่องของเรานะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนที่นักบินบินผ่าน outer marker แล้วก็ middle marker เครื่องอยู่สูงกว่าที่ควรจะเป็นเล็กน้อย ในขณะที่อัตราการลดระดับและความเร็วถือว่ากำลังพอดี จนมาถึงจุด inner marker หรือว่า minimum descent altitude นะครับ ซึ่งที่ความสูงนี้ถ้านักบินจะบินลงต่อไปได้ เงื่อนไขก็คือนักบินจะต้องมองเห็นรันเวย์หรือว่าไฟรันเวย์เท่านั้น วันนั้นสภาพอากาศดีไม่มีอะไรมาบดบังรันเวย์เลย แต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้นักบินทั้งสองคนไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย เพราะว่ามันยังมีม่านบังกระจกด้านหน้าอยู่ แต่ว่านักบินก็ยังคงทำการลดระดับความสูงต่อไป ซึ่งการกระทำเช่นนี้ตามกฎหมายการบินของสหภาพโซเวียตถือว่าเป็นความผิดทางอาญาครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตลอดช่วงเวลาตั้งแต่เครื่องเริ่มลดระดับจาก หนึ่ง พันสามร้อย ฟุตลงมา เครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน บันทึกได้ว่าทางหอบังคับการบิน มีการติดต่อมายัง Aeroflot เที่ยวบินที่ หกห้าศูนย์สอง ตลอดเวลาว่าความสูงของพวกเขาอยู่สูงเกินกว่าที่ควรจะเป็น และที่ความสูงประมาณ สองร้อย เมตร ระบบ จี พี ดับเบิลยู เอส ในเครื่องก็ร้องเตือนขึ้นมาว่า
Sink rate.
ตอนนี้เครื่องกำลังเตือนพวกเขาว่าเครื่องบินอยู่ใกล้พื้นมากเกินไป และอัตราการลดระดับก็สูงเกินไปด้วย สิ่งที่นักบินควรจะทำเมื่อได้ยินเสียง sink rate ก็คือการ go around หรือว่ายกเลิกการลงจอดครับ แต่สิ่งที่กัปตันทำคือการเพิ่มความเร็วของเครื่องบินไปอีกประมาณ สิบ น็อต พร้อมกับเพิ่มอัตราการลดระดับไปที่ หนึ่งพัน ฟุตต่อนาที ตอนนี้ดูเหมือนว่ากัปตันกำลังกลัวครับว่าพวกเขาอาจจะบินเลยรันเวย์ไปก็ได้ เพราะอย่าลืมนะครับ ตอนนี้พวกเขายังมองไม่เห็นพื้น เพราะว่ามันยังมีม่านบังแดดที่บังกระจกด้านหน้าของพวกเขาอยู่ ในที่สุดนะครับ เครื่องบินก็บินผ่านหัวรันเวย์ด้วยความสูงประมาณ สามสิบสอง ฟุต ซึ่งถือว่าต่ำกว่าค่าที่ควรจะเป็น นั่นก็คือ ห้าสิบ ฟุตกัปตันดึงหัวเครื่องขึ้นทันที จนเครื่องเริ่มบินขนานไปกับรันเวย์ พร้อมกับสั่งให้วิศวกรประจำเครื่องรีบรูดม่านเปิดออก ตอนนี้กัปตันรู้ตัวแล้วครับว่าเขาไม่น่าจะสามารถลงจอดโดยที่มองไม่เห็นอะไรข้างนอกได้ แต่กว่าที่วิศวกรประจำเครื่องจะลุกขึ้นมารูดม่านออก มันก็กินเวลาไปหนึ่งวินาที และเมื่อม่านเปิดออกกว่าที่สายตาของนักบินจะปรับสภาพให้เข้ากับแสงจ้าด้านนอกได้ ก็กินเวลาที่มีค่าเข้าไปอีก สอง วินาที และพวกเขาก็ต้องช็อกกับภาพที่เห็นครับ เพราะว่าตอนนี้เครื่องของพวกเขาอยู่เหนือรันเวย์ และกำลังเดินทางด้วยความเร็วสูง กินพื้นที่รันเวย์ที่มีค่าเข้าไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันรันเวย์ก็กำลังพุ่งเข้าใส่หน้าของพวกเขาด้วย เพราะว่าเครื่องก็กำลังลดระดับลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วเหมือนกัน ประมาณ ศูนย์จุดแปด วินาทีก่อนที่เครื่องจะกระแทกพื้นนะครับ กล่องดำของเครื่องบินได้บันทึกได้ว่านักบินได้ทำการดึงคันโยกเพื่อเชิดหัวเครื่องขึ้น แต่ว่าทุกอย่างมันก็สายเกินไปครับ Aeroflot เที่ยวบินที่ หกห้าศูนย์สอง ร่วงกระแทกพื้นอย่างรุนแรงที่ความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด น็อต และอัตราการลดระดับที่ เก้าร้อยแปดสิบ ฟุตต่อนาที ที่ระยะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมตรจากหัวรันเวย์ โดยล้อทางด้านขวาแตะพื้นก่อน การกระแทกทำให้เกิดแรง G ที่สูงถึง สี่จุดแปด G ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ชุดล้อของเครื่องบินจะทนแรงกระแทกได้สูงสุดที่ สามจุดห้า G การที่เครื่องตกกระแทกด้วยแรง G ที่มากกว่า สามจุดห้า G จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Gear Collapse หรือพูดง่ายๆก็คือล้อของเครื่องบินจะพังนั่นเองครับ ส่วนใครที่สงสัยว่า สี่จุดแปด G มันมีความรุนแรงมากขนาดไหน เอาเป็นว่าตอนที่เราเล่นรถไฟเหาะแล้วรถไฟไหลลงมาจากจุดสูงสุด จะมีแรงอยู่ที่ประมาณ สามถึงหก G การลงจอดปกติค่าแรง G จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า G ถึง หนึ่งจุดสองห้า G เท่านั้นครับ หลังจากล้อขวาแตะพื้นผ่านไปอีกประมาณ เจ็ด เมตร ล้อทางด้านซ้ายของเครื่องก็แตะพื้นตาม แล้วก็ หักพับลงทำให้ปีกทางด้านซ้ายครูดไปกับพื้นรันเวย์ทันทีพร้อมกับตัวถังของเครื่องที่ได้รับความเสียหายจากแรงกระแทกและในปีกทั้งสองของเครื่องก็คือน้ำมันที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีครับเมื่อปีกครูดไปกับพื้นมันก็เกิดประกายไฟขึ้นประกอบกับปริมาณน้ำมันที่มันไหลออกมาส่วนผสมทั้งหมดทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงแรงระเบิดผลักตัวเครื่องหมุนสะบัดไปทางด้านขวาแล้วก็พลิกคว่ำเครื่องหมุน full turn สามร้อยหกสิบองศาหนึ่งรอบนะครับจนกระทั่งเครื่องค่อยๆถลายออกนอกรันเวย์ก่อนที่จะมาหยุดนิ่งที่ระยะประมาณหกร้อยเมตรจากหัวรันเวย์และเจ็ดสิบเมตรทางด้านซ้ายของรันเวย์พร้อมกับไฟที่ลุกโหมกระหน่ำกลืนกินชีวิตของทุกคนที่อยู่บนเครื่องบินลำนี้ครับหลังจากทุกอย่างสงบลงหน่วยงานกู้ภัยก็รีบมายังที่เกิดเหตุทันทีมีความพยายามอย่างสุดความสามารถในการช่วยผู้รอดชีวิตแต่ผลปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเป็นพนักงานต้อนรับสามคนผู้โดยสารอีกหกสิบคนเชื่อไหมครับว่าจากผู้เสียชีวิตหกสิบสามคนมีเพียงห้าคนเท่านั้นครับที่เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บจากการกระแทกนอกนั้นทุกคนเสียชีวิตจากอาการสำลักควันหรือจากเพลิงไหม้ครับส่วนผู้ที่อยู่ในห้องนักบินนั่นก็คือกัปตันนักบินผู้ช่วยวิศวกรประจำเครื่องและผู้นำทางต่างก็รอดชีวิตกันราวกับเป็นปาฏิหาริย์ครับแต่มีรายงานว่าตัวนักบินผู้ช่วยเขาพยายามกลับเข้าไปในซากของเครื่องบินที่ตอนนั้นมีไฟกำลังลุกไหม้อยู่เพื่อทำการช่วยเหลือผู้โดยสารและเขาก็ได้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายขณะที่กำลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมาครับในส่วนของผู้โดยสารจากผู้รอดชีวิตเบื้องต้นยี่สิบเจ็ดคนมีสองคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยส่วนอีกยี่สิบห้าคนต้องถูกนำส่งโรงพยาบาลและก็น่าเศร้าครับที่ผู้โดยสารจำนวนหกคนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดรวมเจ็ดสิบคนและที่น่าแปลกก็คือเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีทั้งหมดสิบสี่คนบนเที่ยวบินนี้รอดชีวิตทั้งหมดตรงนี้เนี่ยผมขอบอกไว้สักนิดหนึ่งนะครับว่ารายงานของตัวเลขผู้เสียชีวิตสุดท้ายมันอาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลเนี่ยมันมาจากไหนเพราะอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในสมัยสหภาพโซเวียตข้อมูลต่างๆที่เราหาได้ในวันนี้เนี่ยมันก็เพิ่งจะถูกเปิดเผยออกมาหลังสหภาพโซเวียตล่มสลายลงดังนั้นรายละเอียดของอุบัติเหตุเนี่ยมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนขึ้นอยู่กับแหล่งข้อมูลครับจริงๆตอนแรกเนี่ยมีความพยายามเป็นอย่างมากเลยที่จะปิดข่าวพวกนี้ภาพถ่ายทั้งหมดจากจุดเกิดเหตุถูกยึดและแทบจะไม่มีสำนักข่าวสำนักไหนเลยรายงานข่าวเรื่องนี้จนกระทั่งหลายปีผ่านไปมีนักดับเพลิงคนหนึ่งที่ถ่ายภาพสถานที่เกิดเหตุเอาไว้ได้และเขาก็ได้นำภาพออกมาเผยแพร่ซึ่งก็ทำให้ใครหลายๆคนได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุในครั้งนี้รวมถึงความเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นด้วยครับ คณะกรรมการสืบสวนอุบัติเหตุของสหภาพโซเวียตสรุปว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากการที่นักบินทำผิดกฎการบิน เนื่องจากมีการทำการลงจอดโดยมีม่านบังอยู่ด้านหน้าจนมาถึงความสูงที่ต่ำเกินไป และการไม่โกราวหรือว่ายกเลิกการลงจอดเมื่อระบบ จี พี ดับเบิลยู เอส ของเครื่องร้องเตือน ซึ่งทั้งหมดส่งผลให้เกิดการลงจอดที่รุนแรงจนเกิดเป็นหายนะในที่สุด หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุไม่นานนะครับ ทางกัปตันโดนดำเนินคดี เพราะว่าความผิดในครั้งนี้ถือว่าเป็นความผิดทางอาญา ในวันไต่สวนว่ากันว่ามีครอบครัวของผู้เสียชีวิตต่างก็เข้ามาร่วมรับฟังการตัดสินกันอย่างหนาแน่น แต่ตัวของกัปตันเองกลับดูไม่สะทกสะท้านแล้วก็ไม่ได้เศร้าสลดอะไรเลย ตอนที่เขาขึ้นให้การเขาบอกเองว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าการท้าทายของนักบินผู้ช่วย ซึ่งเป็นการท้าที่เขามั่นใจว่าเขาสามารถเอาชนะได้ ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าเหล่าบรรดาครอบครัวและเพื่อนของผู้เสียชีวิตจะรู้สึกยังไงที่คนที่พวกเขารักต้องมาจากพวกเขาไปเพียงเพราะว่าการท้าทายที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับคนที่มีวุฒิภาวะแล้ว ผลการไต่สวนนะครับสรุปว่ากัปตันของ Aeroflot เที่ยวบินที่ หกห้าศูนย์สอง มีความผิดโทษฐานกระทำการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ซึ่งทางกฎหมายข้อหานี้มีความหมายว่าบุคคลคนนี้ทำการที่พึงคาดหมายได้ว่าอาจก่อให้เกิดความเสียหายขึ้น และถ้าใช้ความระมัดระวังเพียงเล็กน้อยก็อาจจะป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายได้ แต่เขากลับละเลยจนเกิดความเสียหายในที่สุดกัปตันคนนี้นะครับโดนตัดสินจำคุกเป็นเวลา สิบห้า ปี แต่สุดท้ายโทษของเขาก็ถูกลดลงเหลือเพียงแค่ หก ปีเท่านั้น และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ Aeroflot เที่ยวบินที่ หกห้าศูนย์สอง ครับ จริงๆแล้วอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยมันสามารถป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเลยครับ แค่นักบินทั้งสองคนมีวุฒิภาวะสักนิดหนึ่ง เพราะว่าการท้าให้ทำอะไรแปลกๆ โดยมีชีวิตคนบริสุทธิ์เป็นเดิมพัน มันไม่มีคนปกติที่ไหนเขาทำกันอยู่แล้วครับ หรือถ้ามีเพียงแค่ใครคนใดคนหนึ่งในห้องนักบิน พยายามหยุดการละเล่นที่มันแปลกๆนี้ เรื่องราวทุกอย่างมันก็คงไม่เกิดขึ้น มีนักวิเคราะห์หลายๆคนนะครับ เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับ ก็คือกัปตันเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป จากการที่ตัวเขาเองเคยนำเครื่องบินมาลงจอดที่สนามบินนี้หลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว ดังนั้นถ้ามันจะทำอะไรให้มันท้าทายขึ้นกว่าเดิมอีกสักหน่อย มันก็ไม่น่าจะเกิดปัญหาแล้วก็ไม่น่าจะเป็นอะไร ผลก็ออกมาแล้วนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าเขาทำไม่ได้ครับ สุดท้ายการท้ากันครั้งนี้นะครับ นักบินผู้ช่วยเป็นฝ่ายที่ชนะการเดิมพัน เพราะว่ากัปตันไม่สามารถนำเครื่องบินมาลงจอดได้สำเร็จ แต่ว่าชนะแล้วได้อะไรครับ เพราะว่า นักบินผู้ช่วยเขาก็ไม่ได้มีชีวิตรอดเพื่อมาเคลมชัยชนะของเขาอยู่ดี แถมสิ่งที่ได้กลับมาคือการสูญเสียชีวิตคนบริสุทธิ์กว่า เจ็ดสิบ ชีวิตที่ต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับ และเครื่องบินอีกหนึ่งลำที่มีมูลค่ามหาศาล บวกกับความโศกเศร้าของบุคคลมากมายที่ต้องเสียคนที่เขารักไป กับการท้าทายการเดิมพันที่ไม่เข้าท่าของคนแค่สองคนครับ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอาชญากรรม หรือว่าอุบัติเหตุทางการบิน ก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ